เข้ามาปุ๊บก็จะเป็นห้องโถงนะครับ โถงจนสุดด้านโน้น มีโถง ตรงนี้จะเป็นประตูเข้า จากอีกบ้านอีกหลังนะครับ ทะลุเข้ามา โถงยาวเลย ห้องโถงเหมือนกัน มีวางทีวี มีวางโซฟา เลี้ยงลูกตรงนี้นะครับ นี่จะเป็นห้องนอนแรก ห้องนอนแรก นี่ก็วางเตียงพอดี6 ฟุตนะครับ นี่เล่น ช่องลม เป็นห้องเดียวกันนะครับจะทะลุออกมาด้านหลัง อันนี้เป็นห้องเก็บเสื้อผ้า แอร์ก็จะทะลุออกมาถึงห้องเก็บเสื้อผ้าแล้วก็ปิดหน้าต่างประตู ออกมาปุ๊บจากในห้อง ก็จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำรวมกัน2ห้อง ห้องน้ำก็กว้างขวาง โซนนี้จะเป็นโซนแห้งวางชักโครก โซนนี้จะเป็นโซนเปียกอาบน้ำฝักบัว ครับ เตียงนอน หันหัวไปทางทิศเหนือ นี่นั่งเล่นเหมือนกันนะครับ ห้องนอนอีกห้องหนึ่ง มีหน้าต่าง วางหัวเตียงด้านนี้ เดินทะลุก็จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำร่วมกับห้องเมื่อกี้นะครับ ออกจากห้องประตูฝั่งเดียว นั่งเล่น ก็จะเป็นโซนหลังบ้านออกมานะครับ ซึ่งประสานรวมกับห้องบ้านเก่า ตรงนี้เดี๋ยวจะเทปูนหมดนะครับถึงชายหลังคา <coughs> อยู่ร่วมกับต้นไม้ ไม่ร้อน ก็จะทะลุเข้าห้องแต่งตัว แล้วก็ทะลุเข้าห้องน้ำ คนภายนอกก็เข้ามาได้ เรียบร้อย ตรงนี้จะเป็นกระจก โชว์กระจก อันนี้ประตูกระจก กระจกเหมือนกัน นี่ก็เดินทะลุ เดี๋ยวจะ ทุบตรงนี้นะครับ เป็นประตู เข้ากับบ้านหลังเก่า นี่ผนังโชว์ ด้านในจะเป็นห้องครัวนะครับ เราก็จะมาใช้ผนังเดียวกัน ตรงนี้เป็นห้องนั่งเล่น ผนังโชว์เหมือนกัน บ้านเป็นเพิงมาแหงน โมเดิร์นล็อฟ